เป็นจำนวนตรรกะ อันดับแรกก่อนขอเช็คหน่อยซิอันนี้ a ศูนย์เป็นเท่าไหร่คะนี้
หก
a ศูนย์เป็นหกเนาะ a ศูนย์คือหก อ่ะ แล้วก็วิธีทำแล้วเนี่ย แล้วก็ให้ x เท่ากับ y ส่วน a ศูนย์ก็คือ y ส่วนหก
เราไม่กำหนด f x ก่อนนะครับ
ก็ลืมไป จะได้แทนง่ายเนาะ ขอบคุณมาก อ่ะ แล้วก็ให้อีกทีนึง x เท่ากับ y ส่วนหก เราจะ แทนค่า ใน ในไหนอะ ใน f(x) เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้อะไร แทนแบบที่แทนเมื่อกี้ แทนแบบที่ครูแทนเป็น เออแทนแบบครูทำให้ดูรูปทั่วไปแต่นี้ a ศูนย์เป็นหกอ่ะ
ตัวอย่างที่สาม
ไม่มันคือมันคือการที่เรากว่าจะเปลี่ยนตัวนี้ลงมาเป็นตัวนี้อย่างเมื่อกี้ที่เราไล่อะค่ะ เราไล่ยังไงเราก็ไล่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าครูจะไม่สนใจวิธีการไล่ครูให้เธอทำเอง จากบรรทัดนี้ลงมาเป็น y อ่ะจาก a ศูนย์ x อ่ะให้เป็น y อ่ะ เธอต้องไล่เอาเองครูจะให้แค่คำตอบไว้เท่านั้น ดูที่ว่าเธอจะทำได้ไหม เพราะถ้าเธอทำอันนี้ไม่ได้เธอก็จบ A เลย อ่ะ ทำไมครูถึงได้ที่ไม้ให้ดูเพราะว่าสุดท้ายครูได้จะทำเองไง ตามมาดูที่แทนไปดูได้เท่านี้จริงไหม
อ่าเขาก็เลย
ได้
ได้
อาจารย์หนูตักข้าวไว้หนูขอกลับก่อนนะ
เอาไปเลยค่ะ
ไม่เห็น
ไม่มีอะไรยากนอกจากแค่ใช้เวลา
อะไรนะ
ฮะ ก็หนูบอกว่าไม่มีอะไรยากถ้าออกไปก็แค่เช็คว่าไม่มาไง
ไม่ไม่คิดอะไรเลย โอ้
ลบเจ็ด
ลบเจ็ด
เออ
ลบเจ็ด เราต้องเลือก c เป็นเท่าไหร่ถึงจะมากกว่าเท่ากับศูนย์
ส่วน ส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยเพิ่มที่อยู่อาศัยเพราะว่าที่อยู่อาศัยมันมันโอเค
เจ็ด
อันนี้เพิ่มนิดหน่อย เพิ่มตรงนี้ใช่ปะ
เลือกเป็นเจ็ดอ่ะ
ครับ
น้ำดีก็เลย
เลือก c เป็นเจ็ด
ก็เลยเพิ่มมา ไม่อยากจะไปรู้เขาฟังว่าส่วนใหญ่ไปก็แบบฝนตกเยอะก็เลย ก็เลยลดลดบ่อก็เลยไปเพิ่มอย่างอื่น
มันเท่ากับเท่าไหร่
เป็นนั้นแบบอาจจะดูแบบเศรษฐกิจว่าเป็นพืชเศรษฐกิจไหม
เออเท่ากับศูนย์เลยใช่ไหม
พวกแบบผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะแบบลดหรือว่าเพิ่มน้ำนั่นแหละเป็นเป็นตัวหลักว่าฝนตกเยอะฝนตกน้อย
ทีนี้อันนี้ถ้าเขียนให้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 ดูง่ายกว่านี้เนาะสมมติเราเขียนให้ดูง่ายกว่านี้เนาะ มันก็จะเป็นอะไรนะ c ลบเจ็ด จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตัวที่เราเลือกก็ต้องเป็นเจ็ดใช่ไหม แบบนี้มันก็จะง่ายกว่าเนาะ นะแล้วตัวที่เป็นศูนย์ อ่ะก็ลองเจ็ดเลย คุณถามอาจารย์เจอคนว่าเออเดี๋ยวครูสอนนิดเดียว สนใจสอนต่อเลยไหม อาจารย์เจอคนว่า หาที่ไม่เจอ ตอนแบบน้ำท่วมหรือเปล่าลูก เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกจะบล็อกสอนอาทิตย์หน้า แต่ที่นี่ผมไม่ค่อยบล็อกเลยค่ะ
แล้ววันที่สิบเก้าต้องไปคุยกับแกไหนคะ
หนูก็อยากเขาทำไง ไม่ไม่หมายถึงว่าเวลาคุยก็ คุยได้อาจารย์ธีรพลเจอเจอบางคน เจออาจารย์ไปนิเทศใช่ไหมอาจจะไม่ก็มีแหละจะปฏิเสธทำไมว่าตัวเองไม่มีแต่ว่า ถ้ารากที่เป็น
บวก
บวก ของสมการ
อาจารย์แล้วข้ามดีโอที่เราเจ็ด
มันมันมันน้อยกว่าเจ็ดไม่ได้แล้วสิมันจะไม่มากกว่าศูนย์สิ
อ๋อ
เรียนบังเอิญอันนี้ทีเดียวเจอ แต่ว่าถ้าไม่ใช่บังเอิญแล้วแล้วเธอข้ามแล้วเธอจะเห็นแล้วนะคนที่ทำแบบฝึกหัดมาเองยิ่งจะเห็นชัดว่าอย่าข้ามคำตอบนะพอข้ามขีดจำกัดบนแล้วผิดเลยนะ อย่างห้ากับหกของตัวอย่าง แต่เนี้ยมันขอบมันมันได้พอดี ต่อไปเราจะหาขีดจำกัดล่าง เออเนื่องจ เราใช้ y ไปแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องเพิ่มตัวแปรอีกตัว ปกติเราจะให้อะไร
X Y Z
x เท่ากับลบ y เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะให้อะไร
G Z
อ่าให้ y เท่ากับลบ z เพราะว่าใช้ใช้ลบ y ไม่ได้แล้ว เพิ่มตัวแปรไปอีกตัวหนึ่ง เราก็แทนค่าใน gy เท่ากับศูนย์เราก็จะได้ ตอนนี้ก็จะเป็นตัว h แล้วกัน h z แทนใน gy เนาะแทนแล้วก็เป็น z กำลังสี่อย่าลืมเปลี่ยน y เป็น z ด้วยนะคะ เพราะว่าเจอที่ผิดบ่อยนะคะ เดี๋ยวจะตายน้ำตื้นนะ มันต้องเป็น z แล้วนะคะ อย่าลืม อย่าลืมเปลี่ยนเป็น z ฉันกลัวเหลือเกินว่าจะเจอผิดคราวก่อนเวลาตรวจที่พี่เจอ ก็มันเราเปลี่ยน y เป็น z แล้วเนาะ เหมือนตอนเปลี่ยน x เป็นลบ y ก็เหมือนกัน บางคนยังเขียน x อยู่เลยก็ผิดตั้งแต่ตรงนั้นเลย ไม่เหลืออะไรเลย เออ เราบอกกันแล้วอ้าวแล้วไงต่อ
ผมไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่
ทำไมถึงไม่เก็ตไม่เก็ตยังไง
มันจะมีตอนที่ว่าแบบว่าเลือกแล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็ยังเขียนมานั้นอ่ะไอเลือกเลือก C เท่ากับเจ็ดที่ซึ่งทำให้ตรงเนี้ยผมควรเขียนว่าอะไร
เขียนตรงเนี้ย
เขียน A ศูนย์ C คูณบวก A หนึ่งได้เลย
A ศูนย์ C บวก A หนึ่งเท่ากับครูแทนค่าไปแล้วไง A ศูนย์เป็นหนึ่งไง
ไม่ถ้าถ้ามันเป็นอันก่อนมันจะเป็น f x เท่ากับ a ศูนย์คูณ c บวก a หนึ่งด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยผมบอกว่า
อยู่ตรงไหนเหรอ
ถ้าผมจะเขียน
อยู่ตรงไหนเหรอ
ในอันก่อนครับที่ว่าให้
คืออะไร
ใช่ไหมที่ให้หา
เนี่ยคะเนี่ยคะ
ใช่ครับ
อ่ะคือเราจะไม่เขียนก็ได้ เราเขียนแค่ตัวนี้ก็ได้ ว่าจะเห็นว่าแรกๆคุณจะละเอียดมากแล้วคุณก็จะลดความละเอียดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าครูเขียนแบบไหนได้ครูเขียนแบบนั้นได้ เราจะมาละเอียดกันทุกอย่างมันไม่ทัน
อาจารย์แปลว่าตอนสอบหนูก็
หนูเขียนตามที่ครูเขียนได้เลยค่ะ
อาจจะละเอียดกว่าอาจจะไม่ละเอียดกว่าอาจารย์
ละเอียดกว่าไม่ว่าแต่ละเอียดแบบผิดเนี่ย จะไม่เหลือ
อาจารย์เหมือนกระดาษที่มันได้ไหม
เนื่องจากอะไรเป็นบวกอ่าเนื่องจากสัมประสิทธิ์ของ
G Y
S Z
ของ
จ้า เป็นจำนวนบวกทั้งหมด มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ไงมันอาจจะมีหลายตัวให้หาไงแต่เกินก้อนนี้ มันอยู่ๆก็เจอเลยไอ้นี่ก็ศูนย์เลยอะไรเงี้ยง่ายไง มันก็จะง่ายที่ตัวอย่างอยู่แล้ว ดังนั้น ขีดจำกัดล่าง เอ้ย ขีดจำกัดบนเหรอ ขีดจำกัดบน
แสดงว่ามึงไม่หวี
ของ
ไม่ควร
S Z ก็คืออะไร
เกี่ยว
เออ นั่นคือ ศูนย์ เป็น
ขีดจำกัดล่างของ
ขีดจำกัดล่าง ของอะไร
ของ G Y
ของ G Y เท่ากับศูนย์บอกเป็นสมการนะคะ ไม่ใช่บอกเป็น G Y เฉยๆเนาะบอกเป็นสมการเนาะ หรือหรือหรือ สมการ G Y เท่ากับศูนย์เนี่ยก็จะไม่มี ค่าราก ที่เป็นจำนวนเต็มลบ ก็ขีดล่างมันเป็นศูนย์นะคะขีดล่างเราต้องการรากลบใช่ไหม เราต้องการที่น้อยกว่า
ผมอยากได้อยากได้ราคาเหมือนเลย
เราพูดว่าอะไรแล้วเวลาขีดลบ
ไม่ไม่ ตามภาพร่างที่เป็นจำนวนเต็มลบ
คือเราต้องการจำนวนเต็มลบที่มากกว่าศูนย์น่ะ ก็แสดงว่ามันไม่มีรากลบจริงไหม
ถ้าถ้าผมจบกับแม่เอง
ถ้าขีดจำกัดล่างเป็นศูนย์
ไอ้เรื่องถ้าให้ผมจบกับปสี่
แสดงว่า เราต้องหา จำนวนเต็มลบที่มากกว่าศูนย์ซึ่งไม่มี
ก็ไม่ต้องหา
อ่ะไม่มันก็เลยก็เลยบอกว่าไม่มีรากลบไงเราตัดค่ารากลบไปได้เลยทีนี้ อ่ะเราตัดค่ารากรากลบไปได้เลย ดังนั้นอีกครั้งหนึ่ง สมการ gy เท่ากับศูนย์ก็จะมี รากเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมด อ่าแล้วก็ต้องมีค่าน้อยกว่าอะไร
น้อยกว่าเจ็ด
น้อยกว่าเจ็ด ดังนั้นสมการ gy เท่ากับศูนย์จะมีรากเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมดและมีค่าน้อยกว่าเจ็ดเพราะว่าขีดจำกัดบนเขาเป็นเจ็ดนะคะ อ่าคราวนี้ได้แล้วขีดจำกัดบนขีดจำกัดล่างแล้วรู้แล้วว่าค่ารากเป็นบวกทั้งหมดที่น้อยกว่าเจ็ด เราก็จะไปดูตัวประกอบของ A N เนาะ A
สอง
N เราคืออะไร
สองไม่ไม่ใช่ สี่ร้อย
สี่ร้อยสามสิบสองสนุกสนานแน่นอน ขอเพิ่มอีกหน้าหนึ่งนะคะเพิ่มเพิ่มหน้าแล้วนะเนี่ย ทำไมเวลาครูเพิ่มแล้วมันกลายเป็นเลขนี้เพราะว่าครูแก้ export ครูแก้ export ของเพื่อนมาแล้ว
อันนี้แยกตัวประกอบ
ดังนั้น ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเต็มบวก ใครอ่านไม่ออกเดี๋ยวอ่านให้ใหม่เอาตรงไหนหน้าที่แล้วเหรอ หน้าที่แล้วอ่านตรงไหนคะ เดี๋ยวอ่านให้แต่เนื่องจากสัมประสิทธิ์แล้วกันนะ เนื่องจากสัม ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเต็มบวกของ สี่ร้อยสามสิบสอง ที่น้อยกว่าเจ็ด คืออะไร จำนวนตัวตัวประกอบที่เป็นจำนวนเต็มบวกของ สี่ร้อยสามสิบสอง ที่น้อยกว่าเจ็ดเราต้องดูตัวนี้เป็นหลักมันจะดูง่าย
สองครับ สองสี่
เธอทำไมไม่เริ่มตัว
หนึ่ง
เลขหนึ่งนั้นยังไงก็ต้องมีนะทุก่ข้อนะ
สอง สี
หนึ่งสอง
สองสี่
สี่
สามได้ไหม
สามไม่ได้เหรอ
สามสามได้
เออ สามได้อยู่ เอา เอาเขียนผิดเองที่สาม
หก สี่
ผมเรียนไม่คุ้นไหมแล้วก็
สี่
สี่
แล้วก็หก
แล้วก็หก
เจ็ดได้ไหมนะ
ที่จริงมีอีกใช่ไหม
มี
ถ้าไม่น้อยกว่าเจ็ดมีอีก แต่ว่าที่น้อยกว่าเจ็ดก็เอาแค่นี้และไม่เอาค่าลบเลยปกติเราจะเอาบวกลบใช่ไหมอันนี้เราไม่เอาค่าลบเลยเพราะเราสรุปมาแล้วมันมีเฉพาะค่าบวก อืมก็เลยเอาแค่นี้ อ่าแล้วเราก็จะหา จี หนึ่ง ส่วนใหญ่เราก็จะหา ของเลขหนึ่งตลอดนะคะหนึ่งกับลบหนึ่งถ้ามีนะเราจะหาไว้ก่อนเลยเป็นอันดับแรก จี หนึ่งหาแล้วจากบ้านสองร้อยยี่สิบสอง ช่วยกรุณาแทนด้วยเพื่อว่าเผื่อมันไม่จริง จี หนึ่งแทนเป็นไหมแทนหนึ่งใน G แทนหนึ่งใน Y ในสมการ G Y เครื่องคิดเลขคิดได้ตอนนี้แต่ตอนสอบไม่มีเครื่องคิดเลข
มา มาเลยไหม
เลข เป็นหลักร้อยนั่นเองไม่ได้เลยว่า เดี๋ยวข้อสอบเลขอาจจะมากกว่านั้นแต่ตอนสอบเลขไม่เยอะค่ะ และ เราต้องการเดี๋ยวเราขอเขียนไว้นิดนึง จำได้ไหมว่า C ลบ D ถ้าหาร G D ไม่ลงตัวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตัวไหนไม่เป็น C หรือ D
ดี
D ไม่เป็นเพราะว่า
ดี
D มันไม่เป็นอยู่แล้วนะ ไม่เป็น อ่าอันนี้เป็นสูตรเนาะเดี๋ยวใช้ตัวนี้นะคะเนื่องจากเราทราบแล้วว่า จี หนึ่ง ไม่เป็นศูนย์ก็คือ จี ดี นั่นเองตอนนี้ B เราคือหนึ่งเนาะ เราจะหาหนึ่งกับลบหนึ่งก่อนโดยปกติ รอบนี้เหลือแค่หนึ่งก็ก็หามาเลยปรากฏว่าไม่เป็นศูนย์แสดงคำว่า จี หนึ่ง ไม่เป็นศูนย์เราตัดได้หนึ่งตัวแล้วคือหนึ่งไม่ใช่รากแต่เราจะใช้ตัวที่ไม่ใช่รากมาเช็คตัวอื่นว่ามันจะใช้เงื่อนไขนี้ในการบอกได้ด้วยหรือไม่นะคะ ครูเอาเลขหกแล้วกัน หกลบหนึ่งหกเป็นสี่เนาะหกลบหนึ่งเท่ากับห้าซึ่งมันหาร สองร้อยยี่สิบสองล ตัวไหม อ่าไม่ลงตัว ดังนั้น หนึ่งนี่เราตัดได้สองตัวแล้วหนึ่งและหกไม่ใช่ ค่ารากของ สมการ gy เท่ากับศูนย์ตัดแล้วสองนะหนึ่งกับหกตัดแล้ว ตัวอื่นก็ตัวอื่นลองดูลบหนึ่งแล้วยังหารสองร้อยยี่สิบสองลงตัวไหมถ้าเอาเลขสองลบหนึ่งหนึ่งมันหารลงตัว สามลบหนึ่งเหลือสองสองมันหารลงตัว สี่ลบหนึ่งเหลือสาม หารหารลงตัวหารลงตัวทำอะไรไม่ได้ก็คือตัดได้แค่แค่ตัวเดียว ค่ะนี่เหลือสามตัวสามตัวนี้เธอก็หาแบบหารสังเคราะห์ แล้วก็ตรวจสอบแบบหารสังเคราะห์อันนี้ก็จะตรวจสองเนาะ เธอจะเขียนว่าตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบอันนี้ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าเวลาครูเขียน ตรวจจะเขียนละเอียดหน่อยตรงนี้เธออาจจะเช็คเลยก็ได้ เราตรวจสอบ ตรวจสอบในการหารสังเคราะห์ เธอจะตรวจ
จะได้ค่าเท่ากับสี่อ่ะ
หรือไม่ตรวจ
เอาแค่นี้เข้าไปเฉย
ก็เลยหมายความว่าเธอจะไม่เขียนครูก็ครูไม่ว่าอะไร
ๆ
หมายถึงอยู่ๆเธอก็ตั้งหารเลยอะค่ะตั้งได้ค่ะ
เรา
เราได้ จี สอง ซึ่ง จี สอง มันไม่เป็นศูนย์ใช่ไหม จี สอง ไม่เป็นศูนย์แสดงว่าสอง ไม่ใช่รากนะคะ ต่อไปสามกับสี่ ตรวจทีเดียวเลยแล้วกัน ปกติคุณจะเขียนยาวกว่านี้ใช่ไหมตรวจสอบว่าเป็นหรือไม่โดยการหารสังเคราะห์อันนี้เธออาจจะไม่เขียนไม่เขียนก็ได้นะคะ อ่า เจอศูนย์นะคะ เจอศูนย์ไม่ต้องหารต่อละ หาหาสี่เลยดีกว่าหรือจะหารต่อก็ได้ อ่าต่อไปหาของสี่เวลาหาของสี่เนี่ยใช้จากสมการ ลดกำลังได้ นะคะแต่ถามว่าหนูอยากใช้ตัวเดิมได้ไหมอาจารย์หนูไม่ใช้สมการลดกำลังได้ไหมก็ได้ หรือจริงๆถ้าจะเขียนสี่ก็ไปเขียนเลยมันไปเขียนต่อเลยก็ได้ไม่ต้องตั้งหลักใหม่แล้วตั้งใหม่เลยนะเด็กงงเนาะ อ่ะศูนย์เจอสองตัวเป็นศูนย์ทั้งสิ้นนะคะ อ่า บางคนถามว่าทำไมบางทีอาจารย์เช็ครากซ้ำบางทีไม่เช็ครากซ้ำได้ทั้งคู่เลยนะคะถ้าจะเช็ครากซ้ำแล้วมันเป็นศูนย์ก็แสดงว่าเราได้รากซ้ำที่สอง อ่าแล้วเราก็ หารากซ้ำที่สามไม่ใช่ก็จบแค่สองใช่ไหมแล้วก็มาหาสี่ยังสี่ก็ต้องเช็คอยู่ดีค่ะแต่ว่าสี่เนี่ยเราจะเช็คจากสมการลดกำลังแล้วอ่าไม่ไปไม่ไปขึ้นต้นในเลขเยอะๆเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราจะได้ อ่าสามสี่คือค่าของ y ถูกไหม ได้ y เท่ากับสามและ y เท่ากับสี่เป็นค่ารากที่เป็นจำนวนเต็มบวก ก็จำนวนเต็มเนาะ แค่จำนวนเต็ม ของสมการ dy เท่ากับศูนย์จริงๆก็จะบวกว่า เป็นค่ารากที่เป็นจำนวนเต็มของสมการ dy เท่ากับศูนย์นั่นคือ แต่ว่าเวลาเราตอบเราตอบ y ไม่ได้เพราะโจทย์มันหาค่า x จริงไหม แล้วเธอสมมติ x ไว้ว่าเท่าไหร่อ่ะ y ส่วน a ศูนย์ไหม ตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะตั้งแต่ต้นเลยเราเราให้ เราให้ x เท่ากับ y ส่วน a ศูนย์ก็คือ x เท่ากับ y ส่วนหกเนาะ อ่า x เท่ากับ y ส่วนหกเพราะฉะนั้นตรงนี้พอได้เสร็จเนี่ยเราก็จะต้องแทนค่าเป็น y ส่วนหก ก็คือสามส่วนหก แล้วก็ x เท่ากับสี่ส่วนหกไหม นี่ตัวเขียนที่มาด้วยนะว่ามันมาจากไหนนะคะมันเป็นมันเป็นลืม อ่านี่ก็ เป็นค่าราก จะตัดทอนจะไม่ตัดทอนไม่ว่ากันนะคะ แต่ครูอยากให้ไม่ ไม่ตัดไปก่อนแล้วอยากจะตัด คือใครจะบอกว่าสามส่วนหกเป็นหนึ่งส่วนสองหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้เขียนเป็นสามส่วนหกคุณจะได้รู้ว่าเธอเข้าใจถูกเนาะ เป็นค่ารากที่เป็นจำนวนตรรกยะ ของสมการ f(x) เท่ากับศูนย์เสร็จเรียบร้อย หนึ่งข้อ เล็กไปปะ เล็กไปเอาจุดไหนดีอะ ได้แล้ว
เอาแค่นั้น
แค่นั้น ก็คือเราจะทำเหมือนข้ออื่นที่ว่ามันหารากให้ครบนะอ่ามันต้องเป็นรากจำนวนเท่าไหร่
ทำไมกูทำไมถึงฝ่ายวะ
มันต้องมีสี่รากใช่ไหม ถูกไหมมันต้องมีสี่รากแต่ครูต้องการแค่รากจำนวนตรรกยะ รากอื่นอาจจะเป็นรากจำนวนเต็ม หรือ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 รากจำนวนเชิงซ้อนหรืออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้จริงเราต้องหาโค้ดมันเป็นเนี่ยตรรกยะบางอันไม่เป็นตรรกยะ
ถ้าถ้าถ้าสมมติโจทย์โจทย์ครูมันโจทย์ครูบอกว่า
ให้ดูก่อน
จงหารากที่เป็นจำนวนตรรกยะเธอจะทำแค่นี้พอแต่ถ้าจงหาราก เธอทำหมด เธอต้องให้ครบหมด อ่าข้อสุดท้ายค่ะสิบเอ็ด